มาอีกไหมคะ
มาค่ะ
อ่านะพวกเรายินดีนะ โอเคปรบมือให้จุ๊บเอามีอะไรอยากพูดพูดเลย
ร้องเพลงจุ๊บจะร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงหนึ่งเพลง
มีอะไรอยากพูดไหม
อย่าเพิ่งร้องเพลง
อย่าเพิ่ง
โอเคปรบมือให้จุ๊บก่อน
อาจุ๊บว่าอะไรมาว่าอะไรมา
ว่าอะไรมาอ้าววันนาวันนาสาวงามสาวงามของเราอ่า
ต่อไป วันนา เอ อ
คนนี้บอกว่าไม่จับไมค์
อุ้ยทำไมเองผิดผิดปกติแท้ เพราะไอ้ซุปไก่นี่เองเนี่ย
อ่ะจ้ะ
ให้พูดว่าไงอ่ะ
หลงเชียร์มึงหน้ามานี่มึง
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ให้เขาสัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์สัมภาษณ์เดี๋ยวสัมภาษณ์
สัมภาษณ์เอ่อให้นำชื่ออะไรตอนนี้อยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่
สวยไหมเห็นนะ
อ้ายสวย
สถานภาพเป็นอย่างไร
อ๋ออีฉันชื่อ
เออ
สวยไหมสวยไหมสวยไหม
สวยไหมสวยไหมไม่สวยโกรธนะสา
สวยสวยเมื่อกี้นะ
สามีเพื่อนไม่สวย
อ้ายสวย
โกรธ
เฮ้ยสัมภาษณ์ไปเออ
อ่ะโอเคพูดไปจ้ะ
แลดทั้งคู่
ดิฉันชื่อวันนานะคะวันนิดาวัน
ค่ะ
สถานะเป็นเอ่ออะไร แม่บ้าน
อ่า
กวาดบ้านถูบ้านถูบ้านทุกวันค่ะ
เคยทำกันแล้วทำกันบ้านบ้างเปล่า
ค่ะ
การบ้าน
ทำทุกวัน
What What color do you like
What
What color do you like
งอง
<laughs>
เกพูดภาษาอังกฤษด้วย ฮัลโหลให้เกทักทายทักทายทักทายฮัลโหลไอ้ผู้พูดเก่ง ฮัลโหล
Hello how are you
I fine thank you
No
I my name is Wana I my friend your your uh home home
Nice to meet you แล้วอะไร อีกนะ
Nice to meet you
มีคนตอบ
ได้ได้ฝรั่งเหมือนกัน
อไอก็มีฝรั่ง
เออสามีเป็น
เอาหมาเห่าที่อะไร
ไอก็โดนไอก็โดนของฝรั่ง
อ๋ออย่าเลย โอเค เดี๋ยวก่อนนะ โอเค แล้วปุ๊บ มาวันนี้เป็นรู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
ดีใจที่เจออะไรเพื่อนรัก
อ้ายสวย
นะ
รักอะไรเหมือนเดิม
เอาลงลงเอาลงลงเลยอย่างเงี้ย
เออนะ
ตอนตอนกูมึงอย่าพูด
รู้สึก happy มีความสุข
มีความสุขมาก
เสียงเข้านะ เสียงเข้านะเนี่ย
อืม นะ แล้วอะไรอีกอยากพูดอะไรบอกเลย
ไม่รู้จะพูดอะไรรักเพื่อนทุกคน
เออ แล้วเดี๋ยวปีหนึ่งเราจะจัดแบบนี้รวมห้องเราอีกอีกหนึ่งครั้งปีละหนึ่งครั้ง
จัดทุกปี
มาร่วมกันนะ
มาค่ะ
อาจจะไปจัดที่พัทยาก็ได้
เออ มาค่ะ
อันไปจัดที่พัทยาก็ได้
โอเคค่ะ
อ่า
เออ
อ่ะเอาเราขอเสียงปรบมือให้กับบรรดานิดนึง.